สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacle Star ทุกท่านสบายดีไหมคะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะก็ผู้อ่านนะไม่มีเวลาจริงๆ แล้วก็บางทีพลังงานไม่ดีนะคะ ป่วยหรือว่าอะไรผู้อ่านก็ไม่อยากจะอัดนะคะ อยากจะให้พลังงานดีก่อนนะคะ ถึงจะส่งพลังงานดีๆ ไปยังผู้อ่าน เอ้ย ผู้ฟังทุกท่านได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็อยากจะให้ทราบว่าผู้อ่านนะยังคิดถึงนะคะ แล้วก็อยากจะมาอ่านคาร์ดให้ทุกท่านได้รับชมอยู่ตลอดนะคะ คือเหมือนกับใจอยากแต่กายไม่พร้อมนะคะ แต่ตอนนี้ พอจะจัดสรรเวลาได้ แล้วก็มีพลังนะคะ มี energy ที่ดีๆนะคะ ที่จะส่งมอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้อ่านคิดว่าถึงเวลาที่เราต้องมาอัปเดต เพราะว่าตอนนี้กรกฎาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะคะ พรุ่งนี้เนี่ย 21 กรกฎาเนี่ยเป็นวันที่ฟูลมูนจะเกิดขึ้นอีกครั้งในราศีมังกรนะคะ เป็นฟูลมูนที่ดีเลยล่ะ เดือนนี้เป็นพลังงานบวกมากนะคะ ขอให้ทุกท่านแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บเกี่ยว energy นะคะ ที่ดีๆเอาไว้ เพราะว่าเดือนหน้าดาวพุธจะถอยหลัง ดาวพุธอย่างที่บอกเป็นดาวแห่งการสื่อสาร พอถอยหลังแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยนะคะ อาจจะน้อยสำหรับทุกๆราศี แต่เฉพาะราศีกันกับมิถุนอาจจะเจอเยอะหน่อย เพราะว่าการสื่อสารเนาะ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ อะไรมันอาจจะล่าช้าถอยหลังหรือว่าการสื่อสารอาจจะผิดพลาดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แผนงาน delay หรือแม้กระทั่งเครื่อง IT อะไรเงี้ยมีปัญหาในช่วงที่จะต้องใช้นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งซื้อของใหม่ในช่วงที่ดาวพุธถอยหลัง โอเคไหมคะ ก็ ประมาณนี้ก่อนนะคะ คือตอนนี้เป็นเดือนที่ดีกรกฎานะคะ ไม่ได้มีมุมเสียอะไร เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะตักตวงความสุขนะคะ enjoy เข้าไว้เดือนนี้ เพราะว่าเดือนหน้าอาจจะรู้สึก หนืดๆนิดนึงสำหรับบางราศีนะคะ อาจจะรู้สึกหนืดๆนิดนึง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานเนาะ มาดูกันดีกว่าอัปเดตกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับราศีพฤษภในช่วงกรกฎาสิงหานี้นะคะ ฟูลมูนที่จะถึงนี้นะคะ ให้ไพ่ Ask Angel นะคะ ช่วยบอกดีกว่าว่าคุณคนโสด ก่อนหน้านี้ตอนนี้และ เวลาอันใกล้จะถึงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับคุณบ้างหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ไหนดูซิว่าไพ่ Ask Angel อยากจะสื่อสารอะไรกับพวกคุณคะ Wait เอ๊ะครั้งนี้แปลกมากเลย ผู้อ่านเจอไพ่เวทเนี่ย ทั้ง เกือบจะทุกคลิปเลยนะคะ ของราศีที่อัดคลิป คิดว่าทุกท่านหลาย ๆ ท่านน่ะน่าจะอธิษฐานหรือรอคอยอะไรอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้คุณรอคอยอะไรคะพฤษภมาดูกันดีกว่า เงินงานความรัก perfect timing oh my god ไม่อยากจะเชื่อ คุณได้เหมือนราศีเมษเลย Archangel มาบอกว่าคุณรอคอยอะไรอยู่ perfect timing แล้วตอนนี้ โอเค มาขยายกันดีกว่าว่าไพ่นางฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะรอคอยอะไรอยู่คะ มันได้เวลาที่เหมาะสมแล้ว ไหนมาดูซิ ว่าพฤษภคุณรออะไรอยู่คะ ก่อนหน้านี้รออะไรคะ อาจจะรอความรักนะคะ คนรัก คู่ที่ใช่นะคะ เงินที่ใช่ เงินเยอะๆเข้ามาในบัญชีของคุณนะคะ หรือว่ารอเปลี่ยนงานนะคะ มาดูกันดีกว่า ห้าถ้วยขึ้นมาเลย เหมือนคิดถึงอะไรเก่าๆ Judgment อู้ <laughs> รอเนื้อคู่ Eight of Swords ว้าว ข่าวดีนะเนี่ย The Moon โอเค Magician ว้าว Strength โอเค ผู้อ่านคิดว่านะคะ ราศีพฤษภคุณนะคะ คิดถึงคนเก่าๆนะ เดี๋ยวผู้อ่านจะแยกเป็น 2 ประเด็นแล้วกันสำหรับผู้ที่คิดถึงอะไรเก่าๆนะคะ ความรักเก่าหรือความสัมพันธ์ที่เพิ่งผ่านไป มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืม และรู้สึกว่า เขาเป็นคนของคุณนะคะ judgment ทำไมคุณจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่สบอารมณ์หรือว่าคุณอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้ผู้อ่านไม่แน่ใจ แต่ผู้อ่านคิดว่าจากหน้าไพ่อะคนที่โสดอาจจะโสด เพิ่งโสดสนิทเลย เหมือนกับว่าเพิ่งมีปัญหานะคะ ผ่านมากับคนของคุณนะคะ แล้วคุณก็ยังไม่ลืมอ่ะกับคนคุยเก่าคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าของคุณนะคะ แต่ว่าผู้อ่านมองดูว่า ตอนนี้คุณเองอ่ะคุณอ่ะชัดเจนนะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ คุณอาจจะรอคอยเขาอยู่นะคะสำหรับรายที่ บางท่านที่แบบรอคนรักเก่านะ บางท่านที่รอคนรักเก่า ผู้อ่านคิดว่าคุณน่ะ คิดไม่ตกกับเรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะจบแบบกระทันหันโดยที่คุณก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ผู้อ่านมองดูว่าคุณรอคอยและคุณก็ยังไม่ลืมง่าย ๆนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เพิ่งผ่านไปในรายที่คนเก่านะพอไพ่มันออกมา5ถ้วยแสดงว่าคุณต้องคิดถึงอะไรเก่าๆนะคะ ความสัมพันธ์เก่า คุณอาจจะรอคอยให้เขาอะ กลับมาง้อคุณหรือว่าอาจจะเลิกกันไปนานแล้วในสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็รอคอยให้เขาว่ากลับมาคืนดีกับคุณก็เป็นไปได้และสิ่งที่คุณรอคอยมันอาจจะสัมฤทธิ์ผลในเร็วๆวันนี้ก็ได้นะเพราะว่า1ดาบขึ้นนะคะ คนคนนั้นที่คุณรออยู่อ่ะเขาอาจจะหวน reunion กลับมาก็ได้นะคะลองดูเพราะว่าพลังงานอ่ะ มันใกล้ถึงแล้วไงคือเดือนหน้าเนี่ยสิงหาเนี่ยดาวพุธถอยหลังแล้วถอยหลังครั้งนี้ก็3 วีคเพราะฉะนั้นดาวพุธถอยหลังจะนำพาอะไรเก่าๆคนรักเก่ากลับมาได้นะคะแล้วเสาร์ก็ถอยหลังด้วยอ่ะตอนนี้เสาร์ถอยหลังผู้อ่านบอกเลยว่า อะไรเก่าๆงานเก่าหรือว่าคนรักเก่าที่คุณรอคอยอ่ะ มีสิทธิ์ที่จะหวนคืนกลับมาได้ถ้าคุณรอคอยเขานะคะถ้าในบางรายไม่ได้คอยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เนี่ย มันขึ้นมาชัดเจนว่าคุณน่าจะรอคอยเขาแล้วผู้อ่านคิดว่าคุณเองอ่ะจะได้รับข้อความจากเขาอาจจะเร็วๆนี้แหละไม่เกินเดือนนี้บวกๆนะคะอาจจะมีข้อความส่งมาอยากจะขอโอกาสหรือขอคืนดีหรืออยากจะปรับความเข้าใจนะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากได้เขาแล้วคุณก็ไม่ต้องนะคะคุณก็ปิดประตูบานนี้ไปซะแล้วคุณก็เปิดใจแล้วคุณจะเจอคนที่ใช่เข้ามาแน่นอนนะคะผู้อ่านคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าถ้าคุณรอเขาคุณเชื่อว่าเขาเป็นคู่ของคุณ คุณอยากจะเปิดใจให้โอกาสกับคนนี้คุณก็ลองได้นะคะสำหรับคนโสดสำหรับคนเนี้ยที่คุยแล้วหายไปนานแล้วอาจจะแบบ ไม่ได้คุยกันนานแล้วแต่คุณยังไม่ลืมเขาอะถ้าเขาส่งข้อความมาหรือว่าอะไรมาในทำนองว่าทักทายคุณน่ะคุณก็สามารถทักทายกลับได้แต่ผู้อ่านมองดูว่าพลังงานของคุณนะมันอาจจะมีความกังวลเนาะเป็น The Moon คือถ้าเขาทักทายกลับมาคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณก็กังวลและระแวงไม่รู้จะเอายังไงทำไมเขาถึงติดต่อมาเอ๊ะแล้วเขาแบบ คิดยังไงอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ผู้อ่านคิดว่าให้คุณเปิดใจนะคะคุยไปเลยนะคะคุณจะได้รู้ไม่ต้องมานั่งลังเลว่าเฮ้ย ความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นยังไงถ้าคุณ ผู้อ่านคิดว่า ไพ่ Archangel อะบอกว่า perfect timing นะคะบางทีอะtiming ก่อนหน้านี้สำหรับคุณกับเขาอะคนโสดมันอาจจะไม่เหมาะนะคะมันอาจจะไม่ใช่แต่ว่าพอแต่ละฝ่ายได้แบบยุติความสัมพันธ์สักระยะเว้นสเปซแล้วไปเรียนรู้อ่ะมันอาจจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆนะคะเขาอาจจะ transform เปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาใหม่นะคะคุณก็ลองสังเกตดูนะคะว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังชอบเขามากอยู่ไหมถ้าคุณชอบเขามากคุณก็สามารถไปต่อได้นะคะสำหรับคนโสดที่คุณยังรอคนรักเก่าอยู่นะผู้อ่านคิดว่าไพ่อะมาแนะนำว่าให้คุณเปิดใจไปเลยนะคะพูดคุยถ้าเขาได้คุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะถ้าคุณยังคาใจอะไรอะถามข้อสงสัยที่คุณแบบอยากจะรู้นะคะแล้วเขาเองผู้อ่านคิดว่าเขาก็อยากจะสื่อสารอยากจะเคลียร์อยากจะแบบให้คุณได้รับรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นอ่ะ ให้คุณเปิดใจเคลียร์คุยไปเลย ถ้าได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้อ่านคิดว่าคุณยังไม่ลืมเขานะคะ 80% เลย เพราะว่า judgment ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ 5 ถ้วย คิดว่าคุณอะยังไม่ลืมคนคุยเก่าแฟนเก่าของคุณนะคะสำหรับคนโสดคือยังโสดไม่สนิทมากนั่นเองนะคะ ไพ่บอกว่าให้เปิดใจคุยไปเลย แล้วสถานการณ์น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วย The Strength นะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่คุณหวัง ถ้าคุณเคลียร์แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร คุณยังรักเขาอยู่ไหม จะกลับมาคบกันไหมหรือว่าใด ๆนะคะ พลังงานคนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีเมษได้นะคะ ราศีเมษธาตุไฟ ราศีมิถุนตุลกุมนะคะธาตุลมได้นะคะ คนที่เป็น คู่กรณีของคุณน่ะก่อนหน้านี้นะคะ แต่ใดๆเลยสำหรับประเด็นคนที่โสดโสดมานานแล้ว ไม่ได้มี คนคุยหรือว่าอะไรที่เพิ่งจบหมาดๆผู้อ่านคิดว่าเนื้อคู่มาแล้ว เนื้อคู่ตุนาหงันมาแล้วนะคะ คนที่มีบุญสัมพันธ์กันกับคุณมากๆเลยด้วยนะคะแล้วก็จะต้องมาเจอกันแน่แท้ในชาตินี้นะคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่อง past life relationship ผู้อ่านก็คิดว่าคุณนะเชื่ออยู่แล้ว เพราะไพ่ judgment ขึ้นนะคะสำหรับชาวพฤษภคุณเชื่ออยู่แล้วว่าคุณมีคู่ของคุณ และคุณน่ะก็จะได้เจอเขาในเร็วๆนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ทำไมมันนานเหลือเกินฉันเวท รอคอยมานานมากเลยนะคะ แต่ว่าไพ่ก็มาบอกแล้วว่า perfect timing ค่ะ เวลาที่เหมาะสมเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะคะ อะไรที่คุณกังวล กลัวว่าจะไม่เจอนะคะ คนที่ใช่ คุณจะพบรักแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะ Magician นี่อาจจะมาจากทาง โลกออนไลน์ได้ค่อนข้างแบบ 80%เลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจากการงานได้ไหมได้ จากการเดินทางจากผู้ใหญ่ในครอบครัวแนะนำก็ทำก็ได้เหมือนกันนะคะ การงานค่อนข้างสูงนะคะที่จะมาแล้วก็ทางด้านโลกออนไลน์ เขาน่าจะเข้ามาค่อนข้างรวดเร็วนะ คนคนนี้วาทศิลป์ดี วาทศิลป์ดีแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรคะ friendly ถ้าคุณพบคุณอาจจะรู้สึกว่า love at first sight ก็ได้ เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนที่พูดจาดีและ friendly นะคะ คนคนนี้นะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาหาคุณลองสังเกตดูว่าใครในที่ทำงานคุณหรือเพื่อนฝูงแนะนำมาเนี่ย คนนี้เป็นคนที่แบบ คุยเก่งไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ โปรไฟล์ดีไหมเพราะหน้าตาคนนี้ก็จะดีด้วยนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็หน้าตาดี ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็หน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ พูดจามีเสน่ห์มากนะคะ มีวาทศิลป์ดีเป็นเลิศเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาคุยกับคุณในช่วงนี้นะ1เดือนบวกๆนะ full moon นับไปจากนี้นะคะ ลองสังเกตดูนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใช่และเป็นเนื้อคู่ของคุณ ถ้าคุณมีเซนส์สัมผัสได้นะ ถ้า คุณนะอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ บางทีคุณจะรู้ได้เร็วอะว่าคุณต้องการอะไร แต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้สำหรับคนที่โสดมานานแล้วอะคุณอะจะได้เจอในเวลาที่เหมาะสมแน่นะคะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ คนเนี้ย Magician คนนี้ก็จะเข้ามานะคะ เข้ามาแล้วมันก็จะเหมือนกับอุ๊ยคุณก็ถูกใจเขา เขาก็ถูกใจคุณคุยกันถูกคอนะคะ Magician เป็นพลังงานธาตุไฟเหมือนกับ เอาไม่เหมือนกับคุณสิ อันนี้ราศีพฤษภเป็นพลังงานธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่าเป็นชาวราศีสิงห์ได้นะคะ The Strength ชาวราศีสิงห์คุณก็รู้อยู่แล้ว เขาค่อนข้างเป็นคนโดดเด่น เป็นคนที่สวยหล่อหน้าตาดีนะคะ แต่ว่าเขาก็จะอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โปรไฟล์ดีอะเขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรตั้งแต่ต้นเนี่ยเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าชัดเจนนะคะ สิงห์ก็เป็นคนชัดเจนนะ ถ้ารักใครก็รัก ถ้าชอบใครก็ชอบนะคะ แต่ว่าสิงห์เนี่ยพลังงานเขาก็จะเป็นคนแบบ ธาตุไฟสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่เด่นนะคะ ในหมู่โปรไฟล์สังคมของเขา แต่ในเรื่องความรักเนี่ยบางทีสิงห์เนี่ยเขาก็จะไม่เปิดใจง่ายๆ แต่เขาอะเข้ามาแล้วอะถ้าเขาได้รักเขาก็รักนะคะ ถ้าเขาชัดเจนเขาก็ชัดเจน เพราะฉะนั้นน่ะผู้อ่านคิดว่าพลังงานที่จะเข้ามาไม่นานนะคะสำหรับพฤษภอะไรที่คุณรอคอยเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วสำหรับคนโสดที่โสดสนิทนะคะ มาทางโลกออนไลน์ค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหน Instagram Facebook TikTok หรือว่า Line อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีนะคะ หรือแอปเดตก็ขอให้คุณพิจารณาดีๆ คนที่เข้ามาก็ดูดีๆนะคะ ว่าเขาไม่ใช่สแกมเมอร์ก็ไปต่อได้นะคะ ตอนนี้คุณก็รู้อยู่ว่า call center ที่มันแบบเลวร้ายที่มาหลอกอะไรเงี้ยเยอะแยะมาก เพราะฉะนั้นนะให้มีสติวิจารณญาณไว้ตลอดนะคะ ไม่ว่าคุยกับใครนะคะ แล้วคนที่เข้ามาอย่างที่บอก เขาจะทำให้คุณนะตกหลุมรักได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะ วาทศิลป์ของเขาให้ดีๆเนาะสำหรับคนที่โสดมานานแล้วนะ แต่เมื่อกี้ที่ผู้อ่านบอกคนรักเก่าก็ให้เปิดใจถ้าเขากลับเข้ามาง้อ เพราะคุณก็ยังไม่ลืมเขานะคะ เป็น perfect timing ที่ดี และคุณมีความเป็นคู่กันด้วย นี่คือประเด็น เพราะฉะนั้นถ้ายังคิดว่ารักอยู่ก็กลับไปคบได้ ส่วนคนที่รอคนที่ใช่ คนที่ใช่มาแน่ค่ะ นี่ Judgment มาบอกแล้ว perfect timing อีกไม่นานเกินรอ เพราะฉะนั้นมาดูไพ่ Fairy Tale กันนะคะว่า ไพ่ Fairy Tale นางฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับ ราศีพฤษภบ้างนะคะ ในช่วง Full Moon กรกฎาคมสิงหาคมนี้ ขอไพ่บอกหน่อยค่ะ New Beginning จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสมาแล้วนะคะอะไรที่คุณหวังคุณเชื่อว่าคุณมีคู่คุณได้คู่แน่นอนนะคะสำหรับคนโสด การเริ่มต้นใหม่ การเดินทางครั้งใหม่มาสู่คุณแล้วนะคะสำหรับพฤษภขอให้เชื่อไว้นะคะ flourish นะคะให้ทำตัวของคุณนะเบิกบานแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วพลังงานดีๆ จะส่งต่อไปยังจักรวาลนะคะ แล้ว Universe สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะส่งคนคนนั้นมาให้คุณเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณเชื่ออยู่แล้วว่าคุณมีแล้วมันคือแน่นอนตามไพ่บอกก็คือ perfect timing มาถึงแล้วนะคะ ขอให้คุณเปิดใจกว้างๆ เปิดอารมณ์ดีๆนะคะ ให้มีพลังงานบวกๆเข้าไว้นะคะ แล้วคนคนนั้นจะเดินเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้เปิดใจให้กว้างทุกที่ เปิดประตูทุกบานนะคะ หรือกระทั่งคนที่รอคนรักเก่า ก็ขอให้คุณเปิดโอกาสนะคะ ไม่ว่าเขาจะกลับเข้ามาแล้วคุณกลับมาคบกัน ก็ให้ลองเปิดโอกาสถ้าคุณยังรัก แต่ถ้าคุณไม่รักแล้ว คุณก็แค่เคลียร์จบ complete แล้วคุณก็เปิดประตูบานใหม่ คนใหม่เข้ามาแน่นอน ถ้าคุณจบประตูบานเก่านะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับพฤษภในช่วงฟูมูลกรกฎาที่จะถึงนี้จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือใครที่อยากจะ transforming renew เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ลืม ผู้อ่านลืมคำพูด เอาเป็นว่าใครที่อยากจะหวนคืนกับคนรักเก่าทำได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ 100% แล้วนะคะ give and take เท่าๆกันก็ไปได้ แต่ถ้าใครไม่เอาแล้วก็ new beginning แต่ถ้าใครเป็นคนโสดที่รอคนรักมานานแล้ว แล้วเชื่อว่าคุณมีคู่ มีแน่นอนมาแล้วนะคะ คนที่ใช่ คนที่รอมาชัวร์ๆนะคะ ผู้อ่านคิดว่า 90% เลย ไพ่มา confirm สักขนาดนี้ว่าเวลาที่เหมาะสมมาแล้วสำหรับพฤษภ เพราะฉะนั้นเปิดใจเปิดใจกว้างๆนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ